ผมยืนอยู่ ชุมชนแบบเชื้อเพลิงนะ แล้วตรงข้างหลังผมนี่เป็นแม่น้ำแบบเจ้าพระยา แล้วน้ำยังไม่เต็มนะ ยังอีกประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยลงไป ยังระบายน้ำได้อีกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าไม่ไกลจากนี้ไปเนี่ย นั่นก็คือแบบท่าพระจันทร์นะจากท่าพระจันทร์มาเนี่ยถ้ามีสติปัญญาหน่อยนะดูดน้ำมาลงคลองต่างๆแล้วก็ดูดมาออก ตรงนี้ชุมชนแบบเชื้อเพลิงเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าตรงนี้เนี่ยมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่โรงสูบน้ำแห่งนี้เนี่ยใหญ่ขนาดว่าอีตอนทำเนี่ยรถ10 ล้อเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้น้ำมันไหลตามแม่น้ำเจ้าพระยาคดเคี้ยวคดเคี้ยวแบบไปมาอย่างเงี้ย แล้วอยากจะเรียนว่าถ้าท่านสูบมาลงตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นท่าเรือคลองเตยแล้วนะฮะไปอีกไม่เท่าไหร่นี่ก็ออกปากอ่าวแล้วนะฮะตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นคลองลัดโพนะนั่นหมายความว่าจะตัดกระเพาะหมูไปออกไปลงยังทะเลได้เลยครับลุงครับป้าลุงอยู่แถวนี้เหรอฮะ
อยู่ที่นี่เลยครับเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่เลยนะ
ครับ
แล้วแถวนี้มันมี ที่ระบายน้ำอยู่กี่แห่งนั้นเนี่ย
สองแห่ง
สองแห่งใช่ไหม
ครับ
ไอแห่งแรกแถวนี้ใหญ่ไหมฮะ
อันแรก คืออันนี้ที่เห็นนี่ฮะ
ครับ
อันที่สองใหญ่มากเลยครับ
อ๋อ
รถ10
ที่เรายืนอยู่นี่ก็คืออันเล็ก
ครับ
แต่ไม่ค่อยได้ยินเสียงระบายนะช่วงนี้
ไม่มีฮะไม่ได้เราสังเกตดูน้ำก็ได้ฮะนั่นนะน้ำไม่ออกมาเลยฮะนิด
อ๋อ นี่ดูแล้วน้ำมันไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ปกติจะออกมาแรงมากเลยครับ
แหม แสดงว่ากลางวันเนี่ยอาจจะระบายเพื่อให้ประชาชนเห็น
ฮะ เห็นถูกต้อง
แต่พอกลางคืนก็
ไม่แล้วหยุด
กลางคืนหยุดเลยฮะ
เลยฮะก็ผมอยู่ที่นี่ได้ยินนะฮะ
อ๋ออย่างนี้ก็อันตรายมากเลยนะนั่นหมายความว่าเขาไม่ระบาย
ฮะ ครับ เขาไม่ระบาย
น้ำข้างบนก็เหนือก็ท่วมอยู่อย่างนั้นน่ะ
ถูกต้องครับ
ผมอยากจะถามว่าแล้วไอ้ตัวใหญ่ที่มันใหญ่มากขนาดไหนฮะ
โอ้โหมันรถ10 ล้อลงไปผมดูมันลงไปวิ่งข้างล่างได้เลย
อีตอนนี้ก็ขุดใช่ไหมฮะ
ครับใช่ฮะ
อ๋อนี่แสดงคุณลุงอยู่ที่นี่มานานนมเลยนะ
นานเลยฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
75ครับ ครับ
75อยู่แถวนี้มาตั้ง
แถวเนี้ยที่ ครับ
ครับ
75 ปีแล้วครับ
75 ปีนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมัน นี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำระบายออกมาใช่ไหม
ไม่มีฮะ มันจะออกทางนู้นแต่มัน ไปยืนฟังดูถ้าเราจะรู้ว่ามันระบายไม่ระบายเครื่องมันเดินแรงครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าระบายนี่ก็คือว่าน้ำจากบึงมักกะสันนี่ก็มาได้เลย
โอ้โหแรงมากครับหมอ
แล้วเราก็สามารถจะปล่อยน้ำไอ้น้ำท่วมๆอยู่เนี่ยปล่อยมันไหลลงมา
ครับ
ปล่อยมันไหลลงมาตามคลองในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ฮะ
ปล่อยมันไหลลงมาตามบึงมักกะสันเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำอภิปยามหาขนาดใหญ่ขนาดนี้ดูดมันไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ก็จะแก้ไขปัญหาได้
ได้เลยเสียเวลาเดินกี่ชั่วโมงครับน่ะ
คือไอ้คำว่าแบบเสียเวลาหมายความว่าน้ำมันไหลไปตามธรรมชาติตามแม่น้ำเจ้าพระยารถเลี้ยวเคี้ยวงอไป
น้ำอ่ะ ครับ ครับ
แต่ถ้าตรงท่าพระจันทร์เนี่ย
มาลงนี่เลย
เราสามารถจะดูดแล้วก็มาลงรับมาตรงนี้ได้เลย
นะครับแล้ว
ตรงนี้เนี่ยประมาณที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะห่างจากท่าพระจันทร์เนี่ยประมาณสักกี่กิโลฮะ
ประมาณสัก ไม่เกิน20 กิโลฮะ
ไม่เกิน20 กิโล
ครับ
สามารถจะดูดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงท่าพระจันทร์แล้วก็มาตาม คลองต่างๆเช่นคลองผดุงกรุงเกษมคลองต่างๆนานาแล้วก็ให้มันไหลลงมาแล้วก็ดูดจากคลองพวกนี้นำมาทิ้งแม่น้ำแบบเจ้าพระยาตรงนี้
ครับมัน ครับ
นี่หมายความว่าจะช่วย ย่นระยะทางการเดินทางของน้ำได้นานมากทีเดียวนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องมากเลยครับ
ทำให้น้ำตรงนี้ก็เป็น
ฮะ
ชุมชนนี่เป็นคลองเตยแล้วใช่ไหมครับ
ท่าเรือคลองเตยแล้วครับ
แล้วข้างหน้าไปนี่ก็เป็น
แม่
ปากแม่น้ำ
ออกปากแม่น้ำแล้วฮะแล้วทางนี้
อ๋อนี่ก็น้ำก็ระบายไปได้ง่ายมากเลยสิครับ
ถูกต้องครับแล้วทางนี้ก็คลองลัดโพ
นี่ก็เป็นคลอง
ยิ่
ลัดโพ
งลัดก็ไปอีกครับ
ไอ้นี่ยิ่งลัดเข้าไปใหญ่เลย
ออก
โอ
ตรงพ้ระเจดีย์นะ
แล้วคุณลุงติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำบ้างไหมฮะชาวบ้านทั่วไปฐานะเป็นชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนบ้างไหมฮะ
ทราบดีครับ
เอาทราบเนี่ยคุณลุงทราบยังไงฮะ
ถ้าเผื่อน้ำในเขื่อนปล่อยเข้ามาทางเทพมันไม่มีทางท่วมหรอกครับไม่ต้องไปออกข้างนอกทางนี้เพราะ
หมายความว่าน้ำที่มันมาระบายตามประต
ทางซ้ายทางขวาง
ต่างๆนะ
ฮะ
ถ้าปล่อยเข้ามาในกรุงเทพ
เรามาดูดออกทางนี้ไม่ต้องท่วมหรอก
คือไม่ได้หมายความว่าคือตอนนี้ที่มันกั้นน้ำอยู่เนี่ยก็คือกรุงเทพ
ครับ
กั้นน้ำ
กั้นเอาไว้ไม่ให้เข้า
แต่สุดท้ายก็กั้นไม่ไหว
ครับ
สุดท้ายก็ต้องมากันอย่างเนี้ยแต่ถ้าปล่อยมาตามลำคลอง เช่นคลองแสนแสบคลองต่างๆนานาคลองมากมายหลายคลองเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาดูดน้ำออกอย่างไวอย่างนี้
มาโดดทิ้งฮะครับ
น้ำข้างบนก็จะลดลง
ไม่มีฮะไม่มีท่วมแบบนี้ไม่ชาวบ้านไม่เดือดร้อนด้วยครับ
อย่างไวมากจริงๆท่านผู้ชมครับเราก็ได้รับทราบเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับจากท่านสมภพแล้วก็จากท่านแบบจรวุฒินะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ คงต้องมาว่ากันต่อสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขออนุญาตกล่าวคำว่านิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อน